สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วมาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสร โรม่าเอาชนะของคาซาปีอาร์ไป1-0 โดยโรม่านั้นได้ประตูในนาทีที่ 34 จากทางด้านของสเตฟานเอลซาลาวีจบเกมคู่นี้ครับโรม่าเอาชนะด้านคาซาปีอาร์ไป1-0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรียบีอิตาลีเปรูจาเอาชนะด้านเวเนเซียไป2-1 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน เลกาเนสเอาชนะเรียวซาราโกซาไป2-1 โดยทางด้านของเรียวซาราโกซาได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 17 จากทางด้านของซิเมโอเน่หลังจากนั้นครับทางด้านเลกาเนสมายิง 2 ประตูรวดครับในนาทีที่ 33 และ 75 จากทางด้านของมูเนโอสจบเกมคู่นี้ครับเลกาเนสเอาชนะด้านเรียวซาราโกซาไป2-1 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษวีแกนพ่ายกับทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป1-2 โดยทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 8 ครับจากทางด้านของจอห์นอีแกนหลังจากนั้นครับเชฟฟิลด์หนีห่างเป็น2-0 ครับจากทางด้านบิลลี่ชาร์ปในนาทีที่ 56 เกมทำท่าจะจบลงที่2-0 ครับแต่แล้วครับวีแกนมาได้ประตูครับ ตีไข่แตกในนาทีที่ 65 จากทางด้านนาธานบอนเฮดจบเกมคู่นี้ครับวีแกนพ่ายกับทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป1-2 โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ